เมืองคนดี มีศีลธรรม ถิ่นงานไทยลื้อ งามระบือไทยยอง ท้องถิ่นคนขยัน มุ่งมั่นพัฒนา สถานศึกษาดีเด่น รวมพลังสามัคคี สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวฤทัยชนกสมพงษ์อายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่ คณะครุศาสตร์เจ้า ปัจจุบันน้องอาศัยอยู่ที่บ้านธิป่าเหียง ขอแรงเชียร์แรงใจจากหมู่บ้านธิส่งมาส่งมาให้น้องตัวยนะเจ้า ยินดีเจ้า
เจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามในการแนะนำตัวนะเจ้าถัดไปหมายเลขสี่เจ้า
อ่อนช้อยงดงามครับสาวเหนือครับผม
สวัสดีเจ้า น้องไมายหมายเลขสี่ นางสาวชัญนุชดาวเพชร อายุสามปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาการท่องเที่ยวเจ้า น้องไมายอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับงานไอที่ไอรักบ้านธิเจ้า เพราะว่างานนี้มีทั้งสินค้าโอท็อปและสินค้าหัตถกรรมของอำเภอบ้านธิเจ้า อยากให้มาเห็นกับตาสัมผัสกับมือ และสุดท้ายนี้น้องมายอยากจะฝากไว้ว่า บ้านเมืองเฮาเฮาบ่ฮักใครจะฮัก บ้านเมืองเขาเขายังฮักในศักดิ์ศรี บ้านเมืองเฮาเฮาบ่ฮักคงบ่ดี บ้านเมืองนี้เมืองบ้านธิ แผ่นดินทองขอบคุณเจ้า
เจ้าในการแนะนำตัวนะเจ้าถัดไปหมายเลขห้าเจ้า
ปลาย่ามนะครับย่ามครับคนเรื่องงาน เดินอ่อนช้อยครับหญิงเหนือหญิงงามนะครับผม อยากได้แฟนเหนือต้อง